างๆนั้นน้ำอัดลมในปริมาณที่มากจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้สารพิษในร่างกายเกิดการสะสม นะคะเวลาที่เขาสะสมแล้วเนี่ยนะคะมันจะทำให้เกิดโรคต่างๆนั่นเองดื่มแอลกอฮอล์นะคะอันนี้เป็นของชอบของสังคมไทยเรานะคะเราก็ต้องมีการชนแก้วกันบ้างตำจอกกันบ้างสำหรับสปป.ลาวนะคะมลพิษทางอากาศนะคะถามว่าเอ๊ะมลพิษทางอากาศมันเกี่ยวอะไรกับลำไส้จริงๆแล้วนะคะด้วยระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยเข้าตั้งแต่จมูกเราไป จมูกเข้าสู่หลอดลมหลอดลมก็จะ ออกซิเจนเนี่ยก็จะจับพวก ออกซิเจนเออ ออกซิเจนเอยนะคะคาร์บอนมอนอกไซด์เอยอากาศดีอากาศเสียมันเข้าไปในร่างกายเราได้หมดมันซึมเข้าได้ทั้งเลือดทั้งผิวหนังทั้งลำไส้เราก็เป็นผิวหนังส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้มันสามารถซึมเข้าได้หมดเลยในเรื่องสารพิษไม่ต้องห่วงค่ะ เราใช้สารเคมีบนหนังศีรษะของเราเช่นการย้อมผมมันก็ไปทางเส้นผมเราได้โดยผ่านหนังศีรษะแล้วซึมเข้าสู่เส้นเลือดฝอยอันนี้สารพิษก็เข้าสู่ร่างกายได้ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่สารพิษเข้าสู่ร่างกายมากเกินไปเนี่ยมันทำให้นะคะหนึ่งปิดกั้นร่างกายรับสารอาหารดีๆ นะคะมันทำให้เรารับสารอาหารดีๆไม่ได้เต็มที่เช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณปุ้ยเราเคยดีท็อกแล้วนะแต่ก็นานมาแล้วแหละเราเคยดีท็อกยี่ห้ออื่นมาด้วยแต่วันนี้เราไม่อยากดีท็อกของคุณเลยอ่ะได้ไหม คำตอบของปุ้ยอ่ะปุ้ยจะไม่ขัดใจลูกค้านะคะแต่ปุ้ยก็จะบอกว่าได้แต่วันนี้จะดีกว่าไหมคะพี่หนูไม่รู้นะว่าในในในเอ่อดีท็อกของพี่เนี่ยที่พี่เคยทานเนี่ยมีสารสกัดที่ช่วยได้ทุกระบบเหมือนหนูหรือเปล่าแต่วันนี้ในของปุ้ยเองเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบที่มันช่วย detoxification เนี่ยได้ทุกระบบตั้งแต่ลำไส้และตับและเลือดเลย ปุ้ยก็จะบอกแบบนี้นะคะเขาก็จะไม่ปฏิเสธในเรื่องเฮ้ยเคยกินมาแล้วต้องดีท็อกไหมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้การดีท็อกนะคะมันจะทำให้ปุ้ยอย่างที่ปุ้ยบอกนะคะลำไส้เล็กจะเป็นตัวดูดซึมสารอาหารเพราะฉะนั้นถ้าลำไส้เล็กเราถูกเคลือบไปด้วยสารพิษต่างๆเนี่ยสารอาหารดีๆไม่ว่าจะเป็นวิตามินที่เรากินไม่ว่าจะเป็นไอตัวมารีน่าที่เรากินไม่ว่าจะเป็นตัววิสตาเพกไฟตาเพกที่เรากินไปเนี่ยมันจะไม่สามารถดูดซึมได้ นะคะหรืออาจจะดูดซึมได้น้อยดูดซึมได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราต้องดีท็อกก่อนนะคะลำไส้เล็กเนี่ยจะเป็นตัวที่ดูดซึมสารพิษต่างๆเข้าสู่ระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราก็จะอ่อนแอ